สวัสดีครับ FC ของอาจารย์สังคมสายทองแฟนเพจโรงเรียนรักษาความปลอดภัยสายทองครับ วันนี้อาจารย์สังคมสายทองมาอยู่ที่โรงแรม B2 Boutique Budget นะครับจังหวัดเชียงใหม่ และวันนี้อยู่กับท่านพนักงานรักษาความปลอดภัยสวัสดีครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
อลงกรณ์สุขนันทรุตครับ
ขออนุญาตให้ดูหน้านิดนึงอยู่ที่
ครับ
บริษัทไหนครับ
กัปนาถครับ
อยู่บริษัทรักษาความปลอดภัยกัมปนาทมาประจำที่โรงแรม B2
ครับ
ผัดกลางคืน
ครับ
เป็นยังไงครับทำงานรักษาความปลอดภัยมานานหรือยังครับ
ทำตั้งแต่โควิดเข้าเมืองไทย
อ๋อโอเคก็ประมาณ3 ปี
ครับ
ครับเป็นยังไงครับสบายดีไหม
ก็ ลำบากนิดหน่อย ถ้าเกิดมีเขาเรียกอะไรอะไปประจำจุดอื่น
<laughs>
อันนี้เพิ่งย้ายมาจากสาธารณสุขลำพูน
เออ ครับครับ
ครับแล้วก็มาประจำอยู่นี่
โอเคครับ
ถ้าไปกลับลำพูนนี่เปลืองน้ำมัน
โอเค
ต้องหาบ้านอยู่แถวนี้
อ๋อบ้านอยู่แถวนี้ก็เลยได้ประจำอยู่แถวนี้
ถ้าไม่มาหาบ้านพักอยู่แถวนี้
มาหาบ้านพักอยู่แถวนี้เชิญชวนให้พี่น้องชาวไทยที่ยังไม่มีงานทำมาทำงานรปภ.หน่อยครับ
ขอเชิญทุกคนถ้าเกิดว่างหรือเป็นวิศวะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับช่างสามารถมาเป็นรปภ.ได้นะครับ
รายได้ก็พอใช้ได้
ครับผม
ถ้าไม่กินไม่เที่ยว
ครับ
ก็ยังพอเหลือ
ถ้าตัวคนเดียวเนี่ยไปที่ไหนก็ได้แต่ถ้าไม่เมียปุ๊บ
ก็ไปลำบาก
ติด ไปลำบากครับ
ต้องให้บริษัทเขาจัด สถานที่ที่เหมาะสมให้
ใช่ถูกต้อง
โอเคตอนนี้ก็ทำงานมาที่นี่ก็เป็นยังไงครับงานเฝ้า อาคารสถานที่ที่โรงแรมต้องจัดรถด้วย
ก็ จัดรถงานช่าง
อ่า
งานบริการลูกค้าบางทีลูกค้าอยากจะดื่ม
อ่า
เราก็จัดหาที่ได้ตลอด24 ชั่วโมง
ครับเยี่ยมเยี่ยมมากโอเคครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับและก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่แหละครับชีวิตพนักงานรักษาความปลอดภัยของเรานะครับวันนี้อาจารย์สังคมสายทองมาเยี่ยมที่เชียงใหม่นะครับเป็นวันที่17 สิงหาคมนะครับในเวลาประมาณสัก 18:30 น.นะครับ ก็โรงแรม B2 นี้จะอยู่ที่หนองหอยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านครับเข้าสู่อาชีพสู่วิชาชีพรักษาความปลอดภัยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ